เลยค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองเชียงใหม่ค่ะได้ขับเคลื่อนโครงการร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะตำรวจเมืองเชียงใหม่ขับเคลื่อนโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ ทรี ปลูกต้นไม้โครงการปลูกต้นล้านต้นร่วมกับประชาชนค่ะ พันตำรวจเอกภูวนาถดวงดีผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองเชียงใหม่พันตำรวจโทปรัชญาทิตลารองผู้กำกับการปราบปรามและพันตำรวจตรีวิษณุ นวลมุสินะคะสารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจเมืองเชียงใหม่ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดจิตอาสาและข้าราชการตำรวจในสังกัดค่ะร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่ประชาชนในพื้นที่ Smart Safety Zone ปรับภูมิทัศน์ถนนและทางม้าลายเครื่องหมายขาวแดงรวมสองจุดด้วยกันค่ะซึ่งจุดแรกก็ที่บริเวณหน้าวัดควนข้าม้าตำบลศรีภูมิเพื่อให้เป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องของเส้นทางม้าลายเลือนลางนะคะซึ่งมีนักเรียนใช้บริการจำนวนมาก ส่วนจุดที่สองนั้นค่ะขีดสีตีเส้นเครื่องหมายจราจรขาวแดงหน้าบริเวณโรงเรียนหอพระเนื่องจากเลือนลางและมีผู้ที่ฝ่าฝืนมาทำให้การจราจรติดขัดด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้โห ทำสีใหม่แบบนี้ไม่เห็นให้รู้ไปนะคะ
ใช่ค่ะ
สีชัดเจนมากๆค่ะ
<laughs> ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังได้ร่วมกับประชาชนในหมู่บ้านแม่ข่าใต้ที่ตำบลป่าแดดร่วมกันปลูกต้นไม้ตามโครงการปลูกต้นไม้ล้านต้นจำนวน สองร้อย ต้นนะคะ โดยโครงการ Smart Safety Zone สี่จุดศูนย์ เป็นโครงการที่ขับเคลื่อนไปพร้อมกับประชาชนและก็หน่วยงานของทุกภาคส่วนทำให้ประชาชนได้ใกล้ชิดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมากขึ้น ได้รับฟังปัญหาและก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินค่ะ
ใช่